โอเคครับมื้อนี้รุ่นจนเมื่อยก็บ่ลงครับนี่ อยู่นี่ กิ่งงาหลอนๆนี่ครับ อยู่เทิงหัวพะเนียดอยู่ ขันคูเจอกันอยู่ เสียงใหญ่คักอยู่ครับมื้อหน้าเอาใหม่ครับ เจ็ดโมงกว่าแล้วครับมื้อนี้ สิเข้างานแล้ว เจ้าหลิวเฟือง จนสู่บ่อยากได้พุ่นล่ะครับมื้อนี้ มือหน้าครับเอาใหม่ครับแก้มือใหม่มือหน้า เบิดเวลาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมกลับแล้วครับ